Hello สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับอาโปกันอีกแล้ววันนี้นะครับ เราจะมาปั้นดินน้ำมัน challenge ปั้นดินน้ำมัน นี่เพื่อนๆผมจะมาปั้นกระต่าย กระต่าย เออเออก็แต่ก็ก็กระต่ายอ่ะเออ กระต่ายสีนี้ก่อนไหมเนี่ย นี่ เอา ต้องแบบกันนี่ก่อน นี่เพื่อนๆคนที่ปั้นดินมาแล้ว อย่าลืมล้างมือนะครับ อย่างกับเพลงล้างมือบ่อยๆตืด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  เท่ากันไหมเนี่ยไม่เท่ากัน นี่ สองอันเนี้ยคือหู โอเค คือหูครับ ไม่ใช่คือหูคือหูครับ ขาอีกอะเอ้ยขาต้องแบบแบบเอาดึงออกมาแล้วก็นั่นก็ได้ แล้วตาก็ เป็นสีด้วยตาสีฟ้า แล้วก็ ข้างนอกก็เป็นสีขาว ก็เหมือนปกติของคน นี่จะแบบนี้ ขาก็ออกออกออกงงงง โอ้ย นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ คล้ายๆแต่มันไม่คล้ายอะไรดีอ่ะ โอเค นี่ <coughs> ต่อมาก็หู เอาแขนยังไม่ได้ คล้ายๆโดราเอมอน แต่โดราเอมอนต้องมีตัวด้วยไง กดไว้แน่นๆ <coughs> งอจะได้แบบกลมๆ <coughs> กระต่ายแบบนี้ดีกว่า กระต่ายแบบไม่มีตัว มีด้วยเหรอ โอเค ทำไมแขนมันเล็กจัง แขนเล็กเกิน เส้นเล็กเกิน แล้วเราอ่ะก็เอาไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง นี่ เห็นไหมนะครับ นี่จะเป็นแบบเนี้ย แล้วก็ อะไรนะ หูใช่ปะหู นี่หูจะเป็นแบบนี้ อ้าหูใหญ่ไป โอ้มันไปแหละ แบบงอก็ได้ หูงอ เออ มันแม่ผมอะ ผมมีแมว งอแบบไหนดี งอแบบไหนดีงอแบบไหนดี งอแบบนี้ไหม เอ้าเราจะแบบไม่ต้องหักหรอก ไม่ต้องขาดหรอก แบบนี้แบบใหญ่ๆประมาณนั้นแหละ แต่เราต้องแบบแบนๆนิดนึง นี่จะเป็นแบบนี้ นี่สวยเปล่า เหมือนโดราเอมอนปั้นดินน้ำมันอ่ะ นี่ โอ้โห <coughs> นี่เป็นไงปั้นกระต่าย แล้วต่อมาสีที่เหลือเอาไงดีอ่ะ เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวค่อยก็ได้ สีนี้ไงลุย เอ้า เล็กไป นี่ ประมาณ ดึงประมาณสามจุด นี่ แล้วก็กด เอ้ย แล้วก็กด กด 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 เนี่ย กดแบบเนี้ย เห็นผมไหม ไม่น่าจะเห็นนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวถือตรงนี้ เออ ถือตรงนี้ได้ นี่ อืม เฮ้ย ตาสี ตาสีฟ้าก็น่ารักดี ว้าย ยายไป ต้องเรียกแบบประมาณนี้ นี่จะเป็นแบบนี้ อีกข้างน่าจะใหญ่หน่อย ลองไปเตรียมใหม่แหละ ไม่น่า เราจะปั้นอยู่นะ อย่าเพิ่งมาขวางดีครับ ขอร้อง นี่ เอ้า ก็ตายมีจมูก จมูก เฮ้ย จมูกสีแดงก็ได้ หรือแบบใส่รุ้งก็ได้ เออ สวย อ้าว ทำไมมันเหมือน ถ้าจมูกแบบคล้ายๆแครอทนี่ ไม่น่าจะเหมือนกระต่ายแล้ว แบบไม่มีจมูกกว่า ผมปั้นไม่เป็น <coughs> โอเค นี่จะมาปั้นปาก ปากสีนี้เนาะ โอ้ ปากสีนี้ก็ได้ แต่ยิ้มน่าจะเพนนีไวมากกว่า นี่ เอามาตรงนี้ นี่เต้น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 อู้ โอเค เฮ้ย กระต่ายต้องมีนี้ <coughs> อะไรนะ หางแบบกลมๆอ่ะ หางสีแดง ใครไม่มีสีชมพูก็เอาสีแดงเหมือนผมได้นะเนี่ย เหมือนผมเนี่ย นี่ โอ้ ต้องกดไป นี่จะเป็นแบบนี้ ว้ายมันไม่เท่ากัน นี่จะเป็นแบบนี้นะ นี่เบื่อดูเป็นไง ตูดก็ โอ้ มันน่าจะใช่ตูดนี่หาง อืม <coughs> โอเค ถ้าเอาคิวด้วยอ่ะน่าจะน่ารักก็ได้โอ้ มันไม่ใช่กระต่ายเลยอ่ะ ทำไม อืมมันจะไม่ไป นี่ แล้วกระต่ายใส่อะไรดีไหมใส่เสื้อใส่ถุงมือ ถุงมือดีกว่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวแขนก็ขาดอีก โอเคนี่ไหมเพื่อนๆ เอาแล้วเอาเดนมาไป สีเกลือมาด้วย โอเค ฉะนั้น เนี่ยแหละแค่นี้แหละโอเคเพื่อนๆถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อยากให้เราปั้นดินน้ำมันเยอะๆเลยนะก็กดไลค์ด้วย กดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกด subscribe กระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย พอแล้วนะ